นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ นะ พระกักกุสันทพุทธเจ้า ใช้เขียนแทนอาโปธาตุหรือน้ำ โม พระโกนาคมพุทธเจ้า ใช้เขียนแทนปฐวีธาตุหรือดิน พุทธ พระกัสสปะพุทธเจ้า ใช้เขียนแทนเตโชธาตุหรือไฟ ทา พระโคตมพุทธเจ้า ใช้เขียนแทนวายโยธาตุหรือลม ยะ พระเมตไตรพุทธเจ้า หรือพระศรีอริยเมตไตร ใช้เขียนแทนอากาศธาตุ พระพุทธไตรรัตนญาณ พระพุทธเจ้าผู้มีญาณทั้งสามได้แก่ บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ หรือทิพยัคขุญาณ คือการเห็นด้วยตาทิพย์ หรือนิมิตที่เกี่ยวข้องกับการจุติ หรืออุบัติของสรรพสัตว์ทุกชนิด อาสวัคยญาณ คือการกำจัดกิเลสที่ค้างหรือหมักหมมอยู่ในจิตใจ มณีนพรัตน์ที่ประดับด้วยแก้ว9อย่าง สามารถเปรียบเทียบทางคุณวิเศษได้เท่ากับ นวหรคุณ9ในบทอิติปิโส ซึ่งหมายถึงการเชิญคุณพระพุทธเจ้าเข้าสู่องค์พระพุทธนิมิต ศรีสหัสสะสุธรรมา สามารถแปลได้หลายหลากหลาย ล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น ได้แก่ เป็นผู้แจกแจงธรรมอันดี เป็นผู้ที่ถือธรรมดีได้ทั่วตั้งแต่หัวจรดปลายนิ้วมือ ผู้รู้ในธรรมทั่วทั้งหมด พุทโธธัมโมสังโฆ เป็นการเชิญพระรัตนตรัยมาสถิตให้ครบทั้งสามประการ ยถาพุทธโมนะ เป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ที่ใช้เพื่อย้อนถอยหลังกลับ สำหรับทางมนต์จะมีนัยยะสามแบบ ได้แก่ การถอนมนต์หรืออาคมเดิม การย้อนเพื่อปิดกั้นการทัดถอนบางสิ่งบางอย่าง การย้อนกลับมาเพื่อให้มนต์บรรจบที่จุดเริ่มต้นจนเกิดความสมบูรณ์มากที่สุด พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เมื่อสร้างองค์พระพุทธนิมิตขึ้นมาตอนต้นแล้ว ในตอนนี้อาจจะเกิดนิมิตในผู้สวดขึ้นมา ก็ให้กล่าวบูชาพระพุทธนิมิตด้วยมนต์บทนี้ อัคคีทานังวรังคันทัง ด้วยทานคือไฟ หมายถึง การจุดเทียนบูชา หรืออาจจะเปรียบเปรยเหมือนเตโชธาตุในร่างกายมนุษย์ เปรียบเทียบกับชีวิตที่ใช้บูชาพระ รวมทั้งของหอมที่จะเป็นกำยานหรือดอกไม้ก็ได้ หรือการรักษาศีลของผู้สวดก็ได้ สีวลีจะมหาเถรัง พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ประมาณว่า ถ้าพระศรีวลีติดตามมาด้วย ไม่ว่าทางที่ไปจะลำบากเพียงใดก็สบายแน่นอน หากจะสรุปง่ายๆคือ เมื่อพระพุทธนิมิตเสด็จมาแล้ว พระศรีวลีก็เสด็จตามมาด้วย นัยยะคือ สวดบทนี้ก็จะมีลาภไม่อดนั่นเอง อหังวันทามิทูระโต ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาจากที่ห่างไกล ที่มีนัยยะว่าเรากราบไหว้จากภพภูมิมนุษย์ หรือโลกที่ห่างไกลจากนิพพาน และอาจจะห่างไกลจากสถานศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อหังวันทามิธาตุโย ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระธาตุทั้งปวง เชื่อกันว่า พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ประทานให้เป็นที่ระลึกแก่มนุษย์ อหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาสิ่งทั้งปวง นัยยะคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พุทธธรรมสังฆปูเชมิ เป็นการกล่าวบูชาพระรัตนตรัยที่เชิญมาอีกครั้ง เพื่อเน้นย้ำจิตใจที่แน่วแน่ของผู้สวด